เฮือนป้อจันตา จันต๊ะคาด บ้านห้วยเม็ง ตำบลเวียง อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮายครับ ก็ยังเป๋นดินตี้อัดแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเย็นความชื้นนี่นะครับ ในเป๋นพื้นตี้อัดแน่นก็ถือว่า พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย หาได้ยากแล้วครับ หาได้ยากแต๊ๆ ครับ เย็นแต๊ๆ แล้วก็นะ สมกับความเป๋นเฮือนพื้นถิ่นของเฮา ทั้งภูมิทัศน์แล้วก็บรรยากาศทั้งหมดครับ ผมเนาะ ดูนั่นนะ คันไดตี้เปิ้นจะเอาเข้าขึ้นหลองเนาะ มันต้องหนาแน่นใหญ่อย่างอี้เลยครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ครับ เฮาเดี๋ยวจะขึ้นไปบนเฮือนกั๋นเนาะ
ขึ้นบ้านมาก็มันติดเจื้อค่อมอย่างนี้ก็เอาเป๋นตี้ไว้ ผ้าเช็ดตีน แล้วก็เอาไว้ตี้
แคปเขาเนี่ย
รองเท้า หรือว่าเขาเรียกว่าแคป แคป ขึ้นมาแล้วก็ตี้มานั่งนี่ ในเมื่อเปิ้นขึ้นเฮือนมาแล้วก็ เฮาก็ตี้ต้องมีมานั่งหื้อเปิ้นนั่งเนาะ นั่งพักผ่อนต๋ามสบายเนาะ แล้วก็มี
เก้าอี้โบราณอันนี้
น้ำเย็นน้ำสังมาสู่กั๋นนี่ น้ำอันนี้ก็เป๋นน้ำตี้เอาสู่แขกเปิ้นมาบ้านนะ หื้อเปิ้นได้นั่งอยู่
อ๋อ คนลื้อห้วยเม็งใจดีนะครับ แขกนะครับผม ขอบคุณครับ เฮาก็ขึ้นมาบนบ้านเนาะ เนี่ย อย่างเห็นนะครับ เนี่ย มีการชุมนุมกั๋นนี่กับคณะทำงานกั๋นครับเนาะ เอาหื้อชมบรรยากาศรวมๆ มาได้ครับ อ้า แม่ก็อยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ <laughs> อันนี้เป๋นภายในห้องเฮือนนะครับ เราเดี๋ยวหื้อปามาดู อันนี้มันมีเล้าข้าวอยู่นี่ครับ
ครับ เล้าข้าว
เล้าข้าวเนาะ ครับผม แล้วก็อันนั้นก็จะเป๋นส่วนของครัว ไฟครัวอย่างนะครับ ครับผม
มีกุ้นเบรกมือหักเยอะนะ พอบ่เกยแปลงบ้านสักเตื้อเนาะ มี
ครับ
ผู้เจ้ามุด
ป้อจื้อสังอะ
จันตา เอ้ย จันตา จันตะคาด
แม่
แม่มูล จันตะคาด
มีลูกกี่กุน
มีลูกห้ากุน
แล้วก็อันเฮือนหลังนี้นี่ใผเป๋นศาลา
ก่อนนี่ก็เจ้าบ้านจ้วยกั๋นเนาะ แต่ศาลาก็ศาลาบุญรอดนะ มาทำอยู่นี่ก็ 4 วัน เจ้าบ้านมาจ้วยกั๋นหมดทั้งบ้านนะ ทำให้ 4 วัน แล้วก็ศาลาบุญรอดก็เปิ้นก็บ่เรียกร้องว่าตี้เอาตาใดละ ก็เอาหื้อเปิ้นไปจ้ะนะ
สืบต่อไป
เดี๋ยวที่นี่
ถ้ามีคนมาถามซื้อเฮือนหลังเนี้ย ป้อจะขายก่อ
บ่ขายอะ
ฝากหื้อลูกหลานผ่อเฮือนไว้อย่างใดป้อ วันตังหน้า
ก็หื้อลูกหื้อหลานผ่อไว้ เท่าตี้เฮามีเนาะ เฮามีอย่างนี้ก็ภูมิใจ๋อย่างนี้ เอาไว้ อนุรักษ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน